คุณนายตื่นสายนะคะ ดอกไม้คุณนายตื่นสายนะ นี่กำลังออกดอกค่ะ เป็นดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองสวยมากเป็นชั้นๆเนาะก็เรียกว่าเป็นแพรเนาะนี่ก็จะมีสีเหลือง นี่เต็มกระถางแล้วค่ะ ก็จะออกดอกเต็มหมดเลยค่ะ เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาบานเนาะ สักพักก็จะบานเต็มกระถางเลยค่ะ นี่ก็บานมั่งปะปลายเนาะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ดอกตูมๆนี่ก็จะบานนะคะ อ่า จะบานเวลาบานก็จะบานเต็มกระถางแล้วก็สวยงามมาก คุณนายตื่นสายก็จะปลูกง่าย ใช้ยอดเสียบเนาะ ใช้ยอดเสียบเสียบเสียบให้เต็มกระถางแล้วมันก็จะโตเร็ว แล้วก็แผ่เร็วเนาะ ถ้าเสียบไปมากก็จะแผ่เร็วมาก เต็มกระถางเร็วมาก และดอกก็จะออกเยอะๆ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ก็มีหลายสีเนาะ หลายสี หลายพันธุ์ที่ปลูกกัน คุณนายตื่นสาย สายพันธุ์ที่เป็นชั้นมั่ง ไม่เป็นชั้นมั่งเนาะ แล้วแต่สายพันธุ์เนาะ แต่ว่าก็สีสันก็สวยงาม ทุกทุกพันธุ์นะทุกแบบนะ อันนี้ก็เป็นชั้นแบบแพรเนาะ แพรสีเหลือง อันนี้สีเหลืองเนาะ ก็จะออกดอกเป็นสีเหลืองหมดทั้งทั้งทั้งแพรทั้งทั้งทั้งกระถางเนาะ ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะมาเรื่อยๆ เป็นสีชมพู เป็นสีอะไรก็ แล้วแต่พันธุ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเนาะ สีชมพูก็ออกมาอีกแบบนึง เป็นแพรเหมือนกันแต่เป็นหยักๆปลายปลายปลายดอกเนาะ ก็จะเต็มกระถางแล้วก็จะบานเริ่มบานแล้ว เริ่มบานเยอะแล้วค่ะ เนี่ยพอโดนฝนมานิดหน่อยก็จะ ก็จะบานเต็มต้นแล้วเพราะว่าแตกเต็มกระถางแล้วเนาะโตเร็วนะคะ ดอก อ่าคุณนายตื่นสายเพราะว่า เวลาเขาใช้กิ่งจะยอดเสียบนะถ้าเสียบมากก็จะเต็มกระถางมากแล้วก็โตเร็วแล้วก็ออกดอกเร็วเนาะใช้เสียบยอดมันก็จะออกดอกง่าย เออแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย ดอกคุณนายตื่นสายนะ ก็ปลูกง่ายๆเนาะ มีดินมีดินแล้วก็ใส่กระถางหรือใส่กระมังอะไรหน้าบ้านก็ได้ทำให้เป็นแพหรือทำเป็นร่องก็ได้ ร่องแปลงเป็นแปลงก็ได้ พอปลูกแล้วมันจะสวยเนาะเวลามันออกดอกเต็มอ่ะ จะสวยงามเป็นแพเนาะ ถ้าจัดสวนก็สวยนะ จัดสวนเป็นสวนหย่อมเนี่ยหรือว่าก็ใส่กระถางแฝนก็สวย ใส่กระถางแฝนหน้าบ้านอ่ะ แล้วก็เสียบไปหลายสีเนาะ หลายๆสีผสมเอาใส่กระถางเดียวกันน่ะ สวยมากเลยค่ะแฝนหน้าบ้านเนี่ย ดูสบายตาสบายใจเนาะ แต่นี่มันเป็นสีชมพูนะสีบานเย็นก็เรียกว่าสีบานเย็นเนาะ จะเป็นปลายหยักขาวเนาะ ขอบขาวข้างข้างนอก ข้างในก็จะเป็นสีบานเย็นเนาะ นี่เต็มเต็มต้นเลยเต็มกระถางไม่ใช่เต็มต้นเต็มกระถางเนาะ อ่าก็ปลูกใส่กระถางนะกระมัง <laughs> ก็ปลูกเอาง่ายๆที่มีอุปกรณ์แล้วก็ปลูกได้ว่าตั้งหน้าบ้านก็สวยแตกได้ทั้งนั้นแหละ อ่าคุณนายตื่นสายไม่ไม่เลือกดินเนาะใช้ได้ทุกดินขอให้รดน้ำถึงก็โอเคแล้ว คุณนายตื่นสายก็ปลูกง่ายกว่าเพื่อนเนาะมันได้ดอกไม้คือว่า ทนแดดทนฝนทนร้อนเนาะ คืองอกได้ทุกสถานการณ์ ขอให้ปลูกให้เสียบลงไปเนาะให้มีน้ำถึงอย่างเดียวให้รดน้ำอย่างเดียว ให้รดน้ำให้ชื่นให้ให้ชุ่มอ่ะ ก็จะอยู่ได้ ก็บางทีก็ปลูกใส่กระถางแฝนหน้าบ้านก็สวยๆเนาะ ยิ่งใส่ใส่อ่ายิ่งใส่หลายๆสีเนาะ ก็จะยิ่งยิ่งเพิ่มสีสันให้มันมีความหลากหลายเนาะ ก็จะให้ดูว่ามันมีความ สวยนะสวยมากเลยอะ่ะ อันนี้ขนาดสีเดียวเนาะสีบานเย็นสีเดียวก็ยังสวยเลย แล้วก็มี สีเหลืองที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็สวยเหมือนกัน สวยทุกสีอะบานเย็นอะ สวยนะ สวยทุกสีเลยก็ดอกคุณนายตื่นสายน่ะ เวลาออกมากๆเป็นแพรหน้าบ้านโอ้ย ดูแล้วไม่ไม่แบบไม่เบื่อเลยอะยิ่งดูยิ่งสบายตาสบายใจนะ คุณนายตื่นสายเนี่ย ปลูกง่ายแล้วก็สวยงาม นี่ค่ะเป็นพืชที่ปลูกง่าย เป็นไม้เลื้อยไม้ยอดอ่ะปลูกง่ายๆเนาะ ก็ไม่เลื้อยนะพูดถึงก็เป็นไม้ยอดเฉยๆออกดอกที่ปลายยอดเนาะ ก็ออกดอกง่ายโตไวเลี้ยงง่าย เออ ทำเป็นกระถางก็สวย คุณนายตื่นสายอ่ะ ถ้าสนใจปลูกก็ปลูกง่ายๆนะ ปลูกไม่ยาก เอาไปแค่เด็ดเด็ดเด็ดกับอ่า อ่ายอดเนี่ยเด็ดยอดเนี่ยแล้วก็ไปเสียบเสียบ แล้วก็รดน้ำเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณ